ขอน้อมน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเหล่าสาวกสงฆ์ภิกษุสงฆ์คณะสงฆ์ภิกษุณีสงฆ์เทวดามารพรหมและมนุษย์ทั้งหลายด้วยเสียงกล้าวกราบพระว่าพระเถรานุเถระครับและขอเจริญพรญาติโยมท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการใช้หนี้กรรมวันนี้รายการใช้หนี้กรรมพบกับญาติโยมเช่นเคย รายการนำเสนอทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์กับท่านอาจารย์ปรัชญ์ชำนาญโสภโนเจ้าหน้าที่มหามกุฏราชวิทยาลัยในการที่จะนำเสนอในรูปแบบของกรรมเก่าเป็นอย่างไรเมื่อคราวที่แล้วเรามองเราพูดถึงพระเจ้าสุปพุทธะปิด ปิดไม่ให้พระพุทธเจ้าบิณฑบาตแล้วก็ผลกรรมนั้นก็คือถูกแผ่นดินสูบไปแล้วและวันนี้เราก็จะมาต่อในผลกรรมบางทีกรรมใหม่กรรมเก่า
ครับ
มันก็ประจวบกันนะนะมันเหมือนก็ เมื่อชาติก่อนก็มีลมชาตินี้ก็มีลมจะมีลมพิษหรือลมลมดีกับลมไม่ดีเนาะอาจารย์นะพบกับญาติโยมท่านผู้ชม
คือคือบาง คือบางสิ่งบางอย่างมันต้องรอเหตุรอปัจจัย
อืม
เห็นไหมว่าเขาแข่งกีฬาเนี่ยเขาต้องแข่งให้เสร็จนะเขาถึงมอบเหรียญ
อ๋อ
กรรมก็เหมือนกันบางทีมันต้องรอให้จบซะก่อน
อ๋อ
จบเกมซะก่อนเขาถึงให้ผล
แสดงว่าพุทธศาสนาเนี่ยเป็น ใช้มากที่สุดก็คือพระพุทธศาสนานี่เชื่อกรรมนิยมอาจารย์ไม่ได้เชื่อสิ่งอ้อนวอนจริงไหม
ครับผม ก็คือกรรมนี่มีทั้งกรรมเก่ากรรมใหม่และที่สำคัญก็คือกรรมปัจจุบันนี่แหละสามารถเปลี่ยนแปลงได้
อืม
กรรมเก่าก็ต้อง ต้องรับ
ชดเชยด้วย
ชดเชยชดใช้
ชดใช้ชดเชยเหมือนมีหนี้ใช่ไหมอาจารย์
แต่ แต่กรรมใหม่ก็ต้องสร้างครับผม
เหมือนมีหนี้ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาก็ต้องหาเงินไปใช้หนี้เขา
ครับผม
ไม่ใช้หนี้ก็ เดี๋ยวโดนเขาเล่นงานเอาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็คือเขาอาจ
ในยุคปัจจุบันนะ
ฟ้องร้องล้มละลาย
อืมอืมอืม
ติดคุกติดตารางยึดทรัพย์
อืม
ถ้าไม่มีให้ก็ไปตกนรกใช้ที่แทน
อ๋อในภพต่อไปก็ต้องไปเพอเพอก็สาปแช่งด้วยอาจารย์
นะ ครับ อืม
สาปแช่งเอ่อมันก็เป็นผลในการที่จะต้องไปชดใช้
ครับถึงถึงไม่สาปแช่งแต่ทำบาปทำกรรมมันก็ต้องไปตามนั้นแหละ
อ๋อชดชดใช้โดยกรรมอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผมถ้าทำดีทำดีเนี่ยถึงเขาจะสาปจะแช่งมันความดีมันก็มีอยู่แล้ว
ความทุกข์ใช่ไหม อืม
มันไม่เป็นไปตามบาปมันเป็นไปตามที่เรากระทำ
ส่วนอะไรที่เป็นกรรมไม่ดีก็คือคือผลที่ได้รับในตัวเองคนเดียวคือทุกข์ใช่ไหม ทุกข์
ก็ก็ทุกข์นี่แหละเพราะว่ากรรมชั่วมันทำให้ทุกข์
อืม อืม
กรรมดีก็ทำให้สุข
อืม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 
เพราะนั้นเราเลือกอันไหนล่ะ ถามว่าเราจะเลือกแบบสุขหรือแบบทุกข์
อืม
อยู่ที่การกระทำ พระเจ้าเปรียบเสมือนกับ สุนัขล่าเนื้อ
อ๋อ
ตัวกรรมเนี่ยเหมือนกับไล่ล่าเราอยู่
อ๋อ
ถ้าหากเรา หมดแรง กรรมมันก็ส่งผลทันที
อืม
กรรมบาปเหล่านั้นแต่หากเรายังมีแรงบุญอยู่ก็ไล่กันไปเรื่อยๆจนกว่าจะประจวบเหมาะ
อืม
หรือบางครั้งเรา บรรลุธรรมไป นิพพานไปไม่มีความรับกรรมก็เป็นอโหสิกรรมไป กรรมทุกอย่างเนี่ยมันกำลังตามล่าเราอยู่ทั้งกรรมดีกรรมชั่วอันไหน ทันก่อนก็ให้ผลเหมือนสุนัขล่าเนื้ออย่างที่ พระองค์ทรงยกตัวอย่าง
อาจารย์บางทีเนี่ยเขาบอกว่าคนที่สมัยนี้ เอ่อไม่ค่อยจะทำก็คือการไปขอขมากรรมจากพ่อแม่ที่ตัวเองเคยเอ่อเคยไม่ฟังเอ่อไม่ไม่ไม่เชื่อพ่อแม่บางทีก็มีจิตใจที่เป็นลบต่อพ่อแม่พ่อแม่สอนไม่ได้เดินกระทืบตึ๊บตึ๊บแล้วก็ไปข้างนอกแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุบ้างไปประสบเคราะห์กรรมที่ไม่ดีอย่างเงี้ยมันมันเกี่ยวกับผลกรรมที่ไม่เชื่อพ่อแม่ไหม
ครับ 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 เออมันเป็นส่วนหนึ่งแหละแล้วก็ที่สำคัญพ่อแม่เป็นผู้มีพระคุณให้ชีวิตเรามาเรามีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
พ่อพ่อแม่ใช่ไหม
เพราะพ่อแม่ให้มาทรัพย์สินเงินทองต่างๆนี่เรามาหาเอาทีหลัง
อ๋อ อืม
เพราะว่าเรามีแขนมีขามีมือมีเท้ามีชีวิตเราถึงได้หาสิ่งนั้นได้
อ๋อไอไอไอที่ไอที่เด็กสมัยใหม่หรือว่าคนสมัยใหม่เนี่ยไปได้สิ่งของทั้งหลายทั้งปวงถึงแม้แม่ไม่ได้ไปช่วยทำงานแต่แม่ให้ลูกตาอย่างนี้นี่เป็นไปได้ไหม
บางคนบอกว่าหาด้วยลำแข้งไง
เออ
บ้านช่อง
บางคนน่ะโตด้วยน้ำค้างเขาว่างั้นน่ะ
<laughs>
เขาเขาบอกเนี่ยเขาโตเขาเรียนจบได้เพราะน้ำเหมือนเหมือนน้ำค้างยอดหญ้า นี่นี่จะจะ
คือเราได้ต้นทุนมาจากนั้นเราจะหาด้วยลำแข้งถามว่าแข้งเอามาจากไหน
<laughs> อืม
ก็พ่อแม่ให้มาหาซื้อตามตลาดไม่ได้
โอ้ไอ้ไอ้แข้งนั่งหน้าแข้งหน้าขาเนี่ย
นะ โอ้ยทองนี่เส้นใหญ่ฉันซื้อเอง
อ๋อ อ๋อ
ทองหาซื้อได้ตามร้านทองแต่ว่าคอไปซื้อที่ไหนมา ซื้อร้านคอหมูย่างหรือเปล่า
อืม อ๋อ
พ่อแม่ให้มาต้นทุนน่ะ
พ่อแม่ให้มาทางนั้นเลยต้นทุนเนี่ยนะ
ครับผม
โอ้เอาละท่าน
แล้วบอกพ่อแม่ไม่ให้อะไรไม่ใช่
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่เลยพ่อแม่ให้มา
อ๋อ
มีชีวิตเราถึงมีบ้านมีเรือนมีชีวิตถึงมีรถมีรามีชีวิตถึงมียศมีตำแหน่ง
อืม อ๋อไอ้ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็คือพ่อแม่ให้มาทั้งสิ้นเลย
พ่อแม่ให้ชีวิตมา
โอ้ยอท่านผู้ชมนี่ให้ให้ท่านผู้ชมแล้วก็ญาติโยมท่านผู้ชมเนี่ยสังเกตดูนะว่าบางทีลูกหลานอ่าดูเหมือนจะสอนไม่ค่อยเชื่อ
ครับ ครับ
ว่าพ่อแม่ไม่ให้อะไรพ่อแม่ไม่ให้ไอ้โน้นไม่ให้สิ่งโน้นให้สิ่งนี้อ่าเพื่อนต่างหากที่ให้นั่งรถให้เล็ปท็อปให้มือถือให้ใช้มือถือให้อะไรคือไปมองแบบแบบ
ครับ
มองแค่นี้มันไม่มันมองแบบตื้นๆนะอาจารย์
จบปริญญาได้ยังไง
เออก็นี่ เขาเขามอง
เอาสมองส่วนไหนคิด
ก็เนี่ยก็เลยทำให้พ่อแม่เนี่ยมามามาพูดคุยกับเราว่าโอ้ยอาจารย์ทุกวันนี้ดูเหมือนสังคมไม่เข้าใจพ่อไม่ใช่เข้าใจแม่เลย
ครับผม
พ่อแม่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่พ่อลูก รู้สึกว่าสอนยากสอนเย็นเหลือเกินบางทีมีอคติต่อแม่ต่อพ่อ
ครับ
ออกไปแล้วไม่เข้ามาหาพ่อหาแม่เลย
พ่อแม่เลยกำพร้าลูก
เอออ๋อ
ปัจจุบันนี้พ่อแม่กำพร้าลูกนะ
พ่อแม่กำพร้าลูก
ว้าวผม
ลูกไปแล้วไม่ไม่ย้อนกลับมา
กลายเป็นเปรตโหยหิวแสวงหาความรักจากลูกจากหลาน
อืม
อันนี้ก็คือเรื่องสำคัญ
แล้วก็ผลผลกรรมอันนั้นนะเดี๋ยวพวกเธอทั้งหลายไปมีครอบครัวแล้วมีลูกมีเต้าเดี๋ยวเธอก็คิดเองอะนะ
อืม
ว่าเนี่ยเคยทำกับพ่อกับแม่พอลูกโตขึ้นขึ้นมาสอนลูกก็ไม่ไม่เชื่อฟังก็นึกไปถึงว่าโอ้ตัวเองก็เหมือนกันเห็นไหม
ครับผม
นี่นี่ก็จัดอยู่ในกรรมเหมือนกันนะอาจารย์
ครับผมเพราะว่าถ้าคนใดดูแลพ่อแม่ไม่ต้องห่วงแล้วครับบุญรักษาเทวดาคุ้มครองอยู่แล้ว
อื
ถึงคนไม่เห็น
ม
ผีสางเทวดาก็เห็นนะคนโบราณว่าอย่างนี้
อ๋อ
หน้าต่างมีหูประตูมีช่องกระไดมีร่องกระดานมีรูต้องมีคนรู้
บันไดมีร่องกระดานมีรู
<laughs> ครับผมมันไม่มีความลับในโลกนะนะ
อ๋อ พอพอพอกระดานมีรูกูก็มีกรรม
นั่นแหละทำสิ่งใดอย่าคิดว่าไม่มีใครรู้
<laughs> อ๋อ อืม
ไม่มีคนรู้อย่างน้อยเราก็รู้อยู่แก่ใจ
เราก็รู้แก่ใจ
เพราะเราก็เป็นคนคนหนึ่งไง
ใช่เอาละท่านผู้ชมนี่ก็คือเราพูดถึงเรื่องเรื่องเหล่านี้ พวกเราออกอากาศเนี่ยมีมีต้นรายการกับท้ายรายการมีกระผมอาตมาภาพกับอาจารย์ ปลัดชำนาญโสมพโนแต่ในช่วง สองเป็นรายการมองในเรื่องของใช้หนี้กรรมในรายการกระผมอาตมาภาพกับท่านอาจารย์ชำนาญเดี๋ยวพักเบรกสักครู่เดียวเรามาพบต่อท่านผู้ชม
ร่วมอุปถัมภ์ใช้หนี้กรรมโดยมูลนิธิสื่อโลกพุทธธรรมพระโสณอุตระและสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติพุทธมณฑล เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
ยืนไว้เป็น แหมมันก็เยอะแหละ เรียกว่าตลอดเวลาเหมือนกับเราบันทึกเสียงที่มีแต่เพลงไพเราะตลอดตั้งแต่ต้นจนจบนั่นน่ะตั้งแต่ต้นเพลงถึงกลางเพลงถึงจนจบเพลงมีแต่ท่วงทำนองที่มันไพเราะฉันใดก็ฉันนั้น การเจริญเมตตา จึงเป็นการเสพเอาแต่ความเจริญไว้ให้แก่ตนเองตนเองผู้ที่แผ่เมตตานั่นแหละ ได้รับ ได้รับอานิสงส์ของเมตตาก่อนใครอื่นเลยสัตว์อื่นที่เราแผ่ออกไปนั่นน่ะ เขารู้หรือไม่รู้เป็นเรื่องของเขาแต่ผู้ที่ได้ความเป็นผู้มีอายุยืนก่อนเนี่ยเป็นผู้ที่มีเรียกว่าเป็นแต่กุศล ดำรงอยู่ ภาวะแห่งกุศลนั้นน่ะ บุคคลผู้นั้นได้บันทึกเอาไว้แล้วในภวังคจิตเมื่อ เมื่ออยู่ต่อไปต่อไปนะได้โอกาสที่อำนาจของเมตตาธรรมที่เสพเอาไว้แล้วมาให้ผลบุคคลผู้นั้นก็ประสบแต่อารมณ์ที่ดีคือไม่มีเหตุใดมาเบียดเบียนให้เกิดการมีอายุสั้นหรือว่าต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยกระผมได้กล่าวแต่เพียงว่าผู้มีอายุยืนกับอายุสั้น ส่วนโรคน้อยกับโรคมากก็อันเดียวกัน คือถ้าหากว่าไปเบียดเบียนสัตว์ไม่ถึงตายแหละบาดเจ็บนะไปกักไปขังทำให้มันเหนื่อยทำให้มันลำบากทำให้มันอดอยากตัวนั่นแหละ ผู้นั้นแหละ ไปเสพเอาความลำบากไปเสพเอาความอดอยาก เอาความหิวโหยซึ่งบุคคลผู้นั้นเสพเอาไว้ก่อน เมื่ออกุศลวิบากเหล่านั้นมันมาให้ผล เขาผู้นั้นก็จะมีรูปมีนามที่หิวถึงเวลาที่ได้รับประทานอาหารแล้วก็ยังไม่ได้รับประทานอาหาร เพราะว่าตัวเบียนคือตัววิบากกรรมที่ไปทำให้สัตว์เหล่านั้นน่ะเดือดร้อนอดอยากหิวโหยลำบาก มาส่งผลให้ นี่แหละคือ เหตุที่ส่งให้เป็นผู้มีโรคมากคือการเบียดเบียนสัตว์ไปทรมานสัตว์สารพัดอย่างครับท่านผู้ฟัง เนี่ย มีตั้งหลายอย่างอ่ะอย่างเช่นว่าเอาไก่มาชนกันอย่างเงี้ย หรือว่าเอาสุนัขมากัดกัน หรือว่าเอาช้างเอาวัว มาชนกันเนี่ย ซึ่งในโลกกสันนิวาสนี้ ทั้งโลกนี้แหละครับท่านผู้ฟังมีอยู่นะในเมืองไทยนี่ มีอยู่เนี่ย เอาจิ้งหรีดมากัดกันเอาไก่มาชนกันเอาสุนัขมากัดกันเอาวัวมาชนกัน แต่ต่างประเทศที่ครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมจะเคยเห็นว่า อย่างเช่นอ่ามีประเทศที่เขา เนี่ยมัทดอเนี่ยแต่งตัวรัดกุมทะมัดทะแมงขี่ม้า ม้าตัวนั้นน่ะมีกาด คือมีเกราะหุ้ม แล้วก็มัทดอก็ถือหอก แล้วก็ปล่อยวัวออกมานะแล้วก็ล่อวัวนั้นน่ะแล้วมัทดอนั้นน่ะ ก็เอาหอกนั้นพุ่งไปที่ ไปที่โหนกของวัวนั่นน่ะพุ่ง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 หอกที่มันพุ่งไปมันไปติดอยู่ที่โหนกวัวนั่นน่ะนั่นน่ะ เมื่อวัวมันถูกหอกปักอยู่อย่างนั้นน่ะ ท่านผู้ชมไม่ต้องเอาอะไรมากละเอาแค่เข็มฉีดเอาเข็มเข็มเย็บผ้านี่ทิ่มไปที่แขนสิ ว่ามันจะมีทุกขเวทนาขนาดไหนวัวตัวนั้นน่ะถูกหอกปักอยู่ที่โหนกน่ะตั้งหลายเล่ม อ่ะวัวมันจะเจ็บหรือไม่เจ็บก็ไม่รู้แหละ แต่มันถูกหอกปักอยู่อย่างนั้นน่ะผู้ที่เป็นประธานซึ่งยืนอยู่นั่งอยู่เป็นประธานการแสดงอยู่บนอัฒจันทร์น่ะโยนผ้าแดงลงมาที่สนาม แปลว่าวัวตัวนั้นถึงจุดจบแล้ว จุดจบยังไงก็ไม่ต้องไม่ต้องกล่าวต่อแล้วครับนั่น ทั้งผู้ดูทั้งผู้ชมทั้งผู้ที่ ผู้ที่อยู่ในสนามนั้นเสพเอาความสะใจ ของการเจ็บปวดของ วัวตัวนั้นน่ะ คราวแล้วเจ้าวัวตัวนั้นมันก็ใช้กรรมของมันไปแต่กรรมนั้นน่ะผู้ที่ชอบใจผู้ที่ชื่นชมผู้ยินดีได้เสพเอาความเจ็บปวดเอาไว้เป็นวิบากกรรมแล้วเมื่อวิบากกรรมนั้นส่งมาให้ผล ท่านผู้ชมมันจะมีอะไรนอกจาก โอ้ยยิ่งกว่าโรคมากอีกอ่ะ นี่แหละเดี๋ยวก็เจอเข็มฉีดยาเดี๋ยวก็เจอหมอผ่าตัด นี่คือวิบากกรรมวิบากกรรมที่สัตว์ผู้ที่ได้กระทำกรรมไว้แล้วได้เสพได้ทำกรรมและเสพเอากรรมนั้นไว้นี่คือเหตุเหตุและปัจจัยกรรมนิยามกรรมนิยมที่ทำให้สัตว์นั้นเป็นผู้ผู้มีโรคเบียดเบียนครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรที่จะอธิบายได้นอกจากกฎแห่งกรรมมันมาอย่างนี้นี่คือเรื่องของธรรมดา เรื่องของธรรมชาติที่ถ้าไม่ศึกษาจากคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอย่างชัดเจนเรื่องกฎแห่งกรรมแล้ว ไม่มีศาสตร์ใดแขนงใดที่ใดจะมาอธิบายความ ความเป็นผู้มีอายุยืนอายุสั้นความเป็นผู้มีโรคมากโรคน้อยนี้ให้เข้าใจได้เหมือนกับที่เรามาศึกษาคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งรู้ความเป็นไปของ ความเกิดความแก่ความเจ็บและความตายอย่างนี้ได้เลยนี่แหละคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ชื่อว่ากรรมนิยามกรรมนิยมกรรมวาทีกริยาวาทีวิภัชชวาที จิตตนิยามพีชนิยามกรรมนิยามธรรมนิยามไม่มีศาสตร์ใดที่ไหนที่ไหนแม้ว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะเหาะเหินเดินดาวไปอยู่ จะไปตั้งอาณานิคมอยู่ดวงจันทร์ดูดาวอังคารหรือว่ากาแล็กซีไหนก็ตามแต่เป็นไปด้วยความรู้ จะเรียกว่ายังไงดีเรียกว่าติรัจฉานก็ได้คือไปขวางคือไม่ออกจาก การวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏได้เลยมีเพียงคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งรู้กฎแห่งกรรม รู้เรื่องความเป็นไปของสัตว์โลกกัมมุนาวัตติโลโกนัตถิกัมมสมังคลังที่พระพุทธองค์แสดงไว้แล้วนั่นแหละถ้าไม่มาศึกษาตรงนี้ครับท่านผู้ชมไม่มีทางอธิบายได้เลยไม่มีทางจะเข้าใจได้เลยว่ากรรมมันส่งผลให้ยังไงเพราะการทำกรรมใดไว้นั่นน่ะไม่ว่าจะทำกรรมที่เป็นกุศลหรือว่าทำกรรมที่เป็นอกุศลจิตมันไปเสพเอาบุญและบาปไว้แล้วเมื่อบุญและบาปที่จิตเสพไว้แล้วน่ะเหมือนกับปลูกพืชชั้นดี เหมือนกับปลูกพืชอุตภิษลงไว้ในแผ่นดิน พืชชั้นดีเมื่อมันโตถึงคราวของมันที่ให้ผลมันก็ออกมาเป็นผลเป็นดอกเป็นใบที่ชื่นชอบ ชอบใจถ้าเป็นไม้ผลมันก็มีผลดีถ้าเป็นไม้ดอกก็ดอกสวยนี่ทำเป็นไม้ใบก็ให้เงาร่มครึ้มแต่ถ้าเป็น เป็นพืชประเภทที่มันให้ผลอย่างดอกอุตภิษนี่ครับเวลามันโตขึ้นมาโอ้โหกลิ่นเจ้าประคุณอ่า ก็วันนี้ สำหรับรายการ นะใช้หนี้กรรม ก็หมดเวลาก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับท่านผู้ชมในคราวต่อไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าสวัสดีครับ
ร่วมอุปถัมภ์ใช้หนี้กรรมโดยมูลนิธิสื่อโลกพุทธธรรมพระโสณอุตระและสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติพุทธมณฑล เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า MHz
เอาละท่านผู้ชมครูบาอาจารย์ท่านผู้ชมทั้งหลาย แล้วก็ช่วงท้ายรายการพวกเราก็จะมาสนทนาต่อในเรื่องของมุมมองของกรรมของยุคปัจจุบันบางทีแม่ก็โทษโทษพ่อพ่อก็โทษแม่แม่ก็โทษลูกลูกก็โทษสังคม
ครับ
ตกลงเนี่ยในเรื่องของ
เราจะโทษใคร
ใช้ใช้ในชีวิตประจำวันในการดำเนินชีวิตเราอาจจะไม่ต้องโทษกรรมในอดีตแต่เราจะทำกรรมใหม่ที่ดีนี่ได้ไหม
ครับได้ได้ครับกรรมเก่าเราก็ต้องรับกรรมใหม่เราก็ต้องสร้าง
อืม อืม
ถ้าหากเรา ไม่สามารถทำกรรมใหม่ได้เนี่ยมันไม่มีผลประโยชน์อะไรในพุทธศาสนาเลย
อืมกรรมใหม่คือสร้าง
หลวงหลวงพ่อ
สร้าง สร้างกรรมขาวอย่างนั้นหรือเปล่า
คือหลวงพ่อประยุทธ์บอกว่าอย่าได้โทษแต่กรรมเก่าและยอมจำนน
อ๋อ
แสดงว่า เป็นกิริยากรรมที่เราจะต้องทำในปัจจุบัน
อืมอืม
เพื่อที่จะทำคุณงามความดีไม่งั้นเราไม่สามารถบรรลุธรรมได้หรอกในชาตินี้เนี่ยถ้าหากเรา
อ๋อ
ไม่เร่งความเพียรเสียเดี๋ยวนี้เนี่ย
อืม
แต่ไม่เดินทางตอนนี้มันไม่ถึงปลายทางไม่ถึงจุดหมายหรอก
อืม
เพราะนั้นให้เรา รีบทำคุณงามความดีเดี๋ยวสักวันมันจะออกผล เหมือนต้นไม้ปลูกมะม่วงเดี๋ยวถึงฤดูกาลมันให้ผลเอง อย่าเพิ่งใจร้อนใจเร็ว ปัจจุบันนี่ คนใจร้อนใจเร็วทำบุญปุ๊บจะต้องออกผลปั๊บเนี่ยทำบุญวันนี้พรุ่งนี้จะต้องถูกหวยอย่างเงี้ยทำบุญวันนี้พรุ่งนี้จะต้องรวยเนี่ย บางทีมันต้องรอ รอจนถึงให้ดูฤดูกาลที่มันจะให้ผล
ถ้าคิดแบบไม่ต้องรอคิดไม่ต้องรอก็คือฉันทำวันนี้ฉันได้ความสุขใจ
ใช่
บัดนี้อย่างนี้ได้ไหม
ครับผม อันนี้เราโอเคมันมีความสุขตั้งแต่คิดแล้วแม้แต่ยังไม่ได้ลงมือทำเนี่ยจะทำคุณงามความดีพรุ่งนี้จะใส่บาตร
อ๋อ จิตอ่อนน้อมถ่อมตนต่อต่อต่อบุญกุศลก็คือได้ความดีมาแล้วใช่ไหมอาจารย์สุขใจ
ครับ มันเป็นกระบวนการบุญเรียกว่า
อ๋อ
รากเหง้าแห่งกุศล
อืมอืมอืม
คิดดีเนี่ยมันเริ่มแล้ว
อืม
พรุ่งนี้จะใส่บาตรเอ๊ะเราจะไปซื้ออะไรที่ตลาดมาดีเนี่ย
อืม
เราก็จะต้องเตรียมของแค่คิดเนี่ยมันก็เป็นบุญแล้ว
อ๋อคิดคิดคิดเตรียมของเตรียมปัจจัยที่จะใส่บาตรทำบุญ
ครับผม
หรือไปช่วยสงเคราะห์สังคม
ครับ
ช่วยสร้างประโยชน์สาธารณประโยชน์ในสังคมในประเทศชาติศาสนาอันนี้ถือว่าเป็นเป็น
เพียงแค่คิดนี่ก็เป็นบุญแล้วพอทำก็เป็นบุญลงมือทำก็ไปซื้อของตรงนั้นตรงนี้เอาไปช่วยเหลือตรงนั้นนี้เป็นบุญแล้ว
โอ้
เนี่ยแต่ว่าถ้าหากจะคิดเป็นอกุศลเนี่ยแค่คิดนี่จะไปขโมยของเขา แค่คิดก็เริ่มเป็นบาปแล้ว
อืม
รอเจ้าของเขาออกจากบ้านไปก่อนมันไปทำงานตอนแปดโมงอ่ะเริ่มแล้วนะ
อ๋อเริ่ม
เริ่มมองเริ่มกระทำเนี่ยเริ่มมองแล้วเป็นบาปแล้วเนี่ย
อ๋อเริ่ม เริ่มมองคิดจะเอา
คิดจะเอา
คิดเอ่อจิตคิดจะเอาทุกข์ใจกว่าจิตคิดจะให้
ครับมันเป็นบาปแล้วพอลงมือทำปุ๊บก็เริ่มเป็นบาปแล้ว
อืม อืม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 
เนี่ยมันก็มีความเศร้าหมองในจิตในใจแล้ว
เป็นผลเลยนะน่ะ
ป้าผมต้องงั้นต้องระมัดระวังกรรมต่างๆเนี่ยมันส่งผลอยู่แล้ว
อืม
ในครั้งพุทธกาลนี้มีคนแก้กรรม
ใครใครแก้กรรม
พระนางโรหินี เป็นน้องของพระเจ้าอนุรุทธะน้องท่านมหานามะมหานามะนี่ขึ้นครองราชย์
อ๋อเป็นน้องแท้ๆเลย
เป็นน้องแท้ๆก็มีสามพี่น้อง
อ๋อ
อ่าเป็นหลานของพุทธเจ้านั่นแหละเป็นลูกพี่ลูกน้อง
อืม
ลูกของอมิโตทนะพระเจ้านี่สุโธทนะ
อืม
ปรากฏว่ามีสามคนพี่น้องนี่อนุรุทธะนี่ออกบวช
อืม
บวชหลายปีก็เลยกลับไปไปเยี่ยมน้อง
อืม
ก็เห็นแต่พระเจ้าอนุรุทธะ
อนุรุทธะ
พระเจ้ามหานามะเนี่ยมาเยี่ยม
อืม
แต่ว่าถามหาน้องสาวนี่ไปไหนทำไมไม่ออกมาเราก็คิดถึงน้องสาว
อืม
เขาก็บอกว่านางไม่ออกมาหรอก
อ่าไปอยู่ที่ไหน
เพราะนางเป็นโรคผิวหนังเป็นโรคเรื้อนอาย
อ๋อโรคเรื้อนเลยอายไม่ไม่ไม่กล้าออก
เป็นสาวสวยอ่ะแล้วเป็นโรคเรื้อนเนี่ย
อ่า
ก็เลยไม่กล้าออกมา
อาจจะเป็นอีสุกอีใสอย่างนั้นเป็นต้นนะเนาะ
ก็เป็นโรคเรื้อนนี่แหละ
โรคเรื้อน
<laughs> มันหนักกว่าอีสุกอีใสอะนะกีทุดกุดถังโรคเรื้อนโรคกากโรคเกลื้อนนี่แหละโรคผิวหนังเนี่ย
โรคผิวหนัง
<laughs> นะก็เลย พระเจ้าพระอนุรุทธะก็บอกว่าไปตามนางมาเถอะเราอยากจะเห็นน้อง ก็เลยไปตามมาบอกว่าเธอเป็นอะไรทำไมไม่ออกมาอาย
อืม
อายชาวบ้านหนูเป็นถึงลูกกษัตริย์เป็นโรคเรื้อนเนี่ยมันอายเขา
อืมให้อยู่แต่ในห้อง
ก็เลยอยู่แต่ในห้องไม่กล้าเจอใคร แล้วเธอเป็นอะไร ก็เป็นโรคเรื้อนก็เลยบอกว่าไม่ยาก วิธีจะแก้เธอจะแก้ไหมอยากจะหายไหม
อืม
ก็รักษามาทุกหมอแล้วหมอในประเทศเนี้ย
อืม
ไปโรคผิวหนังไปโรคหูคอจมูกไปทุกโรงพยาบาลมาแล้ว
ไปหมดแล้วหมอชีวกชีวกไปหมดแล้ว
ไปมาหมดแล้ว แต่ไม่หาย
แก้ยังไง แล้วจะทำยังไงให้หาย
พระเจ้าพระอนุรุทธะบอกไม่ยากหรอกไปสร้าง โรงฉัน
อ๋อสร้างโรงฉัน
ที่วัด ให้พระ โรงฉันให้พระได้ฉันได้อาศัยตรงนั้น พระนางโรหินีก็บอกว่า
มันจะเกี่ยวอะไรกับการรักษา
เออนั่นแหละ
เออ
บางคนอาจจะมองไม่เห็น
นั่นแหละนี่แหละก็ถามแทนโยมนี่แหละ
อืมเหมือนที่คนไปถามหลวงพ่อ ดอยแม่ปังนะหลวงพ่ออะไรนะหลวงปู่แหวน
อืมหลวงปู่แหวน
ว่าเด็กทำไมทุกวันนี้มันดื้อ
อ่า
หลวงปู่แหวนตอบว่าเพราะว่าคนไปตัดป่าไม้
อ๋อ
มันไม่เกี่ยวอะไรกันแล้วหลวงพ่อ
เกี่ยวอะไร
ก็บอกสัตว์ป่าไม่มีที่เกิดไม่เกิดเป็นลูกโยมเนี่ยนะ
<laughs>
เหมือนพระอาจารย์
เออเอาเอาเอามามามาต่อมาต่อ
เมื่อพระอาจารย์ว่ามันเกี่ยวอะไรกับการไปสร้างศาลาเอาลงฉันกับกับเป็นโรคเรื้อน
ใช่ แม้เป็นอีสุกอีใสเป็นโรคเรื้อนจะไปให้สร้างศาลามันหายจากโรคเรื้อนน่ะมันเป็นเป็นเป็นไปได้ยังไง
บอกว่าทำไปก่อน
อ๋อให้ทำไปก่อน
แล้วอีฉันจะเอาเงินที่ไหนไปสร้าง
เออเออเออ
นางก็ถามว่าไม่ยากกับเครื่องประดับของเธอเยอะแยะก็ขายดิ
อ๋อไอ้เครื่องประดับแต่ประดับมาแล้วมันอีสุกอีใสมันมัน
ประดับยังไงมันก็ไม่สวย
มันไม่สวยเพราะมันมันโรคเรื้อนอ่ะ
ครับผมมันเป็นที่ผิวหนังนะ
เออแล้วทำยังไง
ก็บาดว่าก็นางก็เอาไปขาย
เอาขายจริงๆเหรอ
เอาไปขาย
โอ
แล้วก็มีปัญหาอีกใครจะสร้างให้
้ เออ
ก็บอกว่าก็ไม่ยากก็ช่างหลวงไปดีก็จ้างเขาเอาเงินเนี่ยไปจ้างเขา
อ๋อเอา เอาช่างหลวงได้เงินแล้วก็ช่างอ๋อแสดงว่าเงิน
ครับ จ้างช่างหลวงไป
แสดงว่าเงินไปเป็นค่าแรงนะ
ก็ผมไปซื้อข้าววัสดุอุปกรณ์ประมาณหนึ่งหมื่นกหาปณะ
เออ อืม
แล้วพี่ชายบอกว่าไม่ใช่เพียงแค่นั้น ช่างพอทำหลังคามุงหลังคาเสร็จเทพื้นแล้วให้เธอไปกวาดพื้นทุกวัน
โอ้กวาดพื้นพอสร้างเสร็จกวาดพื้นเลย
กวาดพื้นทำความสะอาดทุกวันตั้งแต่ช่างก็ยังทำไม่เสร็จนี่แหละมุงหลังคาเทพื้นแล้วกำลังทำฝาทำอะไรเธอก็ไปกวาดทำความสะอาดทุกวันนะ
ทำความสะอาด อ๋อ ก็เนี่ยทำความสะอาดมันไม่เกี่ยวอะไรกับผิวเนี่ย
เออนะ
เออ
ทำไปก่อนอย่าเพิ่งถามมาก
โอ้
เชื่อพี่เถอะ
โอเคโอเคเอาเอาเอา
นี่บอกวิธีแก้กรรม
เออเสร็จแล้วเป็นไง
ก็หลังจากนั้นสร้างเสร็จก็ให้เธอ เอาไปเปลี่ยนน้ำฉันน้ำใช้น้ำล้างเท้าให้พระคุณเจ้าทุกวัน
อ๋อ
แล้ววันที่ฉลองก็นิมนต์พระพุทธเจ้ามา
อืม
พระเจ้ามาก็ภิกษุมาผู้คนรู้ว่าพระเจ้าเสด็จมาก็ มากันเยอะ
อืม
พระก็นั่งเต็มชาวบ้านก็นั่งเต็มพระนางโรหิณีไม่กล้ามาเพราะว่ามันยังไม่หาย
อืม
ก็ไปอยู่ในปราสาท
อืม
พระเจ้าก็เลยถามว่าอนุรุทธะศาลานี้เป็นศรัทธาของใคร
อืม
เป็นของโรหิณีน้องอีฉันเจ้าค่ะเออพระเจ้าค่ะ
อืม
เอาแล้วเจ้าทรัพย์เจ้าศรัทธาทำไมไม่มา เธอเป็นโรคเรื้อนไม่กล้ามาอายชาวบ้านเขาพระเจ้าก็บอกไปตามมาเออ
อืม อืมอืม
ก็เลยพระอนุรุทธะก็ให้ทหารไปตามก็มา พระเจ้าบอกว่าเธอเป็นอะไรทำไมถึงไม่มาบอกเป็นโรคเรื้อนอายเขา
อืม
พระเจ้าบอกว่าเธออยากหายไหม
อืม
ก็อยากหาย ก็ทำแบบพี่ชายเธอแนะนำแหละแต่ให้มาทำทุกวันอย่าได้ขาด ปัดกวาดเปลี่ยนน้ำฉันน้ำใช้น้ำล้างเท้าให้พระภิกษุสงฆ์พระคุณเจ้าอย่างเงี้ยทุกวัน
อ๋อ อืม
อันนี้เป็นกรรมเก่าของเธอ
อ๋อกรรมเก่ามันกำลังไล่ล่า
ตอนนี้นี่วิธีแก้กรรม
<laughs> กรรมกำลังไล่ล่า
กำลังไล่ล่ากำลังให้ผลออกตามผิวหนังเลย
อ๋อ ตกลงนี่จะหายไหม
ก็เธอก็บอกว่ามันกรรมอะไรของอีฉัน
อ๋อเอาละอาจารย์
พุทธเจ้าก็เลยเล่าให้ฟัง
พอถึงตรงนี้
ครับ
คราวหน้ามาต่อ
เอาเอาให้จบครับเดี๋ยวจะหาว่าเหลืออีกสองสามนาที
<laughs> อ๋อ เออเออ
เอาให้จบเดี๋ยวจะว่าข้างค้างเทศนาตัดตอนรวบรัดตัดตอนพุทธเจ้าปรับอาบัติ
มันยังมีตอนอยู่
ก็ผมก็
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายืดได้ท่านผู้ชมเรายืดได้เดี๋ยว
อ่า
รายการนี้เรา
ก็คือ พระเจ้าก็เลยเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเธอเกิดเป็นมเหสีของพระเจ้าพาราณสี
อืม
แล้ว กษัตริย์องค์นี้พอใจหญิงฟ้อนรำผู้หนึ่ง ที่หน้าตาสะสวยแล้วร้องเพราะ แสดงนาฏศิลป์ได้ถูกใจเธอก็เลยอิจฉา
อืม
พระราชินีอิจฉาก็เลยเอาผงเต่ารังไปใส่ที่นอน
อ๋อ
มันผงเต่ารังก็เป็นต้นนะนะเป็นต้นมันต้นหมากนะมันคันเหมือนตำแย
เออใช่ก็เหมือนมามุ้ยอ่ะเหมือนมามุ้ยอ่ะ
อ่า ผลมันคือเหมือนหมามุ้ย
เออ
ปรากฏว่าหญิงฟ้อนรำก็อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ไปนอนปรากฏว่ามันคันขยเยอ ขึ้นตุ่มเต็มยิ่งเกายิ่งคันยิ่ง ด้วยความอิจฉานั้นเธอไปตกนรกกลับมาเธอจะเป็นโรคอย่างนี้มาหลายภพหลายชาติแล้ว
อ๋อ อืมอืมอืม
แม้แต่มาเป็น ธิดาของกษัตริย์เป็นโรหินีที่สวยงามแต่ว่าเธอก็เป็นโรคเรื้อน
อืม
โรคกากโรคเกลื้อน
อืมนี่เป็นผล
ถ้าเธอทำอย่างนี้ไม่นานเดี๋ยวหายเธออโหสิกรรมให้เขาอุทิศบุญให้เขาเหอะ
อ๋อเห็น อ๋อ
ก็ไม่นานนางก็เริ่มตกสะเก็ดแล้วก็หาย
หาย หายเพราะเพราะทำบุญอย่างเงี้ย
สร้างศาลาเปลี่ยนน้ำฉันน้ำใช้
สร้างศาลาเนี่ย แล้วล้างเท้าล้าง
น้ำล้างเท้าให้พระคุณเจ้าถ้าไม่ได้ล้างเองนะแต่ว่าไปเปลี่ยนให้ไปเติมให้ทุกวัน
เรียนอ๋อเติม
แล้วให้ไปทำเองนะไม่ใช่ให้คนใช้ไปทำให้ลงมือเอง
อ๋อ อ๋อเลย
เพราะว่าเวลาเธอทำกรรมเธอก็ทำเอง
อ๋อเอาไปมาก็เลยหายใช่ไหม
ครับผม ก็เลยหายก็สวยเหมือนเดิม
ตกลงจบอ่านึกว่าไม่จบจะไว้ต่อคราวหน้าแต่เอาละวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์นะอาจารย์นะ
ครับนี่ วิธีแก้กรรม ครับ
นะขอบคุณขอบคุณอาจารย์ แล้วขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ติดตามรับชมครับแล้วก็ขออนุโมทนาญาติโยมที่อุปถัมภ์รายการใช้หนี้กรรมตามหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็เบอร์บัญชีท่านผู้ชมถ้าเผื่อมีโอกาสนะจะประสงค์ร่วมทำบุญเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาทางสื่อมวลชนทางสถานีก็ติดต่อผ่านหมายเลขบัญชีเช่นเดียวกันวันนี้พวกเราทั้งสอง ขอลาไปก่อนขอเจริญพร
เจริญพร